ตามต่อนะฮะส่วนความเคลื่อนไหวครับคุณผู้ชมฮะในอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์นะครับล่าสุดเนี่ยที่กรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะฮะ นาย อิตามาเบนกวีรัฐมนตรีความปลอดภัยแห่งชาติของอิสราเอลเขาก็มีคำสั่งครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยดำเนินการปลดธงของปาเลสไตน์ออกจากสถานที่สาธารณะนะครับเขาให้เหตุผลว่าเนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ของการสนับสนุนการก่อการร้าย จึงจำเป็นต้องเก็บออกเพื่อป้องกันการปลุกระดมซึ่งจะเป็นอันตรายต่ออิสราเอล แม้ว่ากฎหมายของอิสราเอลเองเนี่ยไม่ได้ระบุว่าธงของปาเลสไตน์นั้นเป็นสัญลักษณ์ที่ผิดกฎหมายแต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรวมถึงทหารและตำรวจมีอำนาจในการปลดเก็บและทำลายธงเหล่านี้ หากพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นภัย คุกคามต่อความปลอดภัยสาธารณะ ทั้งนี้นะครับนายอิตามาเบนกวีรัฐมนตรีความปลอดภัยแห่งชาติของอิสราเอลเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นนักการเมืองขวาจัด แล้วก็เคยเยือนมัสยิด อัลอักซอนะฮะซึ่งตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าทางตะวันออกของนครเยรูซาเล็มนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การเยือนครั้งนี้แหละก็สร้างความวิตกกังวลให้กับสหประชาชาติหรือ UN แล้วก็ EU ด้วยนะครับขณะที่บรรดาประเทศอาหรับก็พร้อมใจกันประณาม ว่ามันเป็นการดูถูกเหยียดหยามคุณค่าและความศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาและเป็นการคุกคามจากอิสราเอลในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทีนี้พอเรามองย้อนกลับไปในอดีตอีกเนี่ยนะครับเมื่อปี 2543 นายอาเรียชารอนนะครับผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลในเวลานั้นก็เคยเดินทางไปยังมัสยิดอัลอักซอแห่งนี้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในชนวนให้เกิดการลุกฮือครั้งใหญ่ของชาวปาเลสไตน์เพื่อต่อต้านอิสราเอลครับหรือที่เรียกว่าอินทิฟาดา แล้วก็ยืดเยื้อนะครับจนถึงปี 2548 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมีผู้นำอย่างสหรัฐอเมริกาเองหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยก็ออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาประณามเรื่องของการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กระทรวงกลาโหมของอิสราเอลเนี่ยนอกจากที่จะมีการปลดธงชาติของปาเลสไตน์เนี่ยออกจากที่สาธารณะแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งคำสั่งก็คือยกเลิกใบอนุญาตเดินทางของเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนในรัฐบาลของปาเลสไตน์และก็พรรคฟาตาซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปาเลสไตน์ริอัล อัลมากีนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะเขาจะมีการอนุญาตให้ผู้นำเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้าออกเขตเวสต์แบงก์ได้อย่างสะดวกแตกต่างจากประชาชนทั่วไปแต่ว่าล่าสุดนี้ก็มีการยกเลิกใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะขณะเดียวกันเนี่ยช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็มีการระงับการโอนเงินภาษีศุลกากรมูลค่า 39 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางการอิสราเอลเนี่ยมีการเรียกเก็บจากสินค้าที่ส่งไปยังตลาดปาเลสไตน์ผ่านท่าเรือของอิสราเอลในนามรัฐบาลของปาเลสไตน์เพื่อเป็นการตอบโต้กรณีที่สมัชชาสหประชาชาติเนี่ยเตรียมยื่นคำร้องต่อศาลโลก เพื่อขอความคิดเห็นเรื่องของกฎหมายจากการยึดครองแล้วก็เดินหน้าในการขยายอาณาเขตของอิสราเอลบนดินแดนของปาเลสไตน์ขณะเดียวกันนะคะผู้นำอิสราเอลอย่างนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยบอกว่ารัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยไม่มีทางยอมรับมติของสมัชชาสหประชาชาติ เนื่องจากว่าเขามองแบบนี้ว่าชนชาติยิวเนี่ยจะเป็นผู้ที่ปกครองดินแดนของตัวเองได้ยังไง โดยเฉพาะในพื้นที่ทั้งหมดของนครเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยศาลโลกนะคะเคยให้ความเห็นเกี่ยวกับการยึดครอง การขยายอาณานิคมของอิสราเอลมาแล้วเมื่อปี 2547 บอกว่าการตั้งแนวกั้นระหว่างพรมแดนนั้นน่ะไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ว่าทางการของอิสราเอลนั้นก็ไม่เคยมีการปฏิบัติตามมติดังกล่าวสหประชาชาติหรือแม้กระทั่งสมัชชาสหประชาชาติเนี่ยก็เลยเตรียมที่จะยื่นเพื่อที่จะให้ตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
แต่เขาก็ชัดเจนนะเขาบอกตั้งแต่ก่อนที่ศาลยังไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลยนะฮะบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาจะไม่ยอมรับ
ใช่ค่ะ